วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัตถุทรงกลมนะครับ รายการที่จะพาคุณกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมานะครับ วันนี้นะครับกับผม peachpinit ครับ เรากลิ้งมาที่นี่ครับ ตลาดน้ำวัดไทรน้อยที่วัดไทรน้อยครับไปหาอะไรกินกันนะครับ กับที่นี่เลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไก่ตุ๋นยาจีนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอื่นๆอีกมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะอร่อยและหน้าตาน่าทานหรือเปล่า ครับกับเมนูแรกนะครับ ข้าวไก่อบนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ไก่นุ่มมากละลายเลยอ่ะ แล้วก็ซอสอร่อย เดี๋ยวไว้ใครมีโอกาสนะครับ มาที่นี่ก็ลองมาชิมกันได้นะครับ ข้าวไก่อบครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เล็กต้มยำนะครับ ที่เสิร์ฟมากับชามกะลาแบบนี้ น่าทานมากเลยครับโอ้แต่ร้อนอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ ไม่ไหวเดี๋ยวลวกปาก ยังไงอะกินอิ่มเราก็ต้องมาปั่น เรือมันก็แบบว่า ไม่มีแรงเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาปั่นกันที่ปั่นกันเป็นหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่รู้มัวๆกันไปค่ะ
ชนสะพาน ชนสะพาน เดี๋ยวเราต้องปั่นไปทางนู้นดิเราไปทางนี้เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถอยหลัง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 
เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลังกัน โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยซาร่า ตอนนี้ไอ้ที่กินมามันหมด มันหายไปหมดแล้วมันต้องกลับไปกินต่อ โอ้ย นะครับกับไอติมกะทินะครับร้านนี้ครับสถานีไอติมริมน้ำนะครับ มาชิมกันได้ครับ ที่วัดไทรน้อยแห่งนี้นะครับสิ่งที่ควรจะมาทำก็คือการมากราบไหว้ สรีระสังขารขององค์หลวงพ่อประสิทธิ์นะครับที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะครับ ครับถ้ามาที่นี่นะครับถ้ามีผู้สูงอายุมาด้วยไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าที่วัดนี้มีบริการลิฟต์ขึ้นมาด้านนี้เลยครับขึ้นมาด้านบนนะครับปลอดภัยหายห่วงได้ครับ